สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณค่ะ
ดิฉันนางสาววีรวรรณค่ะ
มาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำรายงานวิชาการจัดการนะคะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนอะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัท A-Top Factory นะคะ วันนี้จะมา สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมนะคะ กับผู้บริหารของที่นี่ค่ะ
งั้นเชิญตามมาทางนี้เลยนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีค่ะ วันนี้พวกเรามาที่บริษัท A-Top Factory นะคะ มานั่งคุยกับผู้บริหาร เรื่องเกี่ยวกับการควบคุมงานค่ะ จุดมุ่งหมายของการควบคุมงานของคุณอาเป็นไงบ้างคะ
คือจุดมุ่งหมายในการทำงานบริษัทก็จริงๆมันก็ทั่วๆไป แต่จริงๆคือเป้าหมายบริษัทมันก็ต้องมีจุดมุ่งหมายอยู่แล้วคือความสำเร็จใช่ไหม แต่ว่าระยะเวลาเราก็ต้องตั้งเป้าหมายไว้ หลังจากเราก่อตั้งบริษัทขึ้นมา ตั้งแต่ปีแรกเราก็ต้องมีเป้าหมายเป็นระยะระยะ จะเป็น ตั้งแต่ ปีแรกแล้วก็3 ปี5 ปีถึง15 ปี ก็จะเป็นว่า ระยะสั้นกับระยะยาว อันนี้คือเป้าหมายของการ ทำบริษัท เพราะว่าการตั้งบริษัทมันจะตั้งเป็นแบบ เป็น ชั่วคราวแบบผู้รับเหมาทั่วไปไม่ได้ เพราะอย่างเราตั้งบริษัทขึ้นมาจากปุ๊บ ขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมาย ของการที่บริษัทอาจจะมีผลสำเร็จ มีขาดทุนกำไรไหม ตรงนี้เราก็ต้องตั้งว่า ระยะ1 ปีแรก3 ปี5 ปี15 ปี อย่างเงี้ย ทีนี้เราเดินทางมาเนี่ยเราก็ต้องดูประเมินผลตลอด ว่าหลังจาก3 ปีไปแล้ว5 ปีไปแล้ว10 ปี15 ปีอันเนี้ยคือเรายังไม่ตอนนี้เรายังเดินไม่ถึง15 ปีเลย ก็ค่อนข้างที่ว่า ประเมินผลต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือการเป้าหมายของการตั้งบริษัท เพราะว่ามันการตั้งบริษัทมันต้องมีเป้าหมายของมัน ถ้ามันมีเป้าหมายเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะ คล้ายๆว่า บริษัทอาจจะเกิดการขาดทุนในเราไม่รู้ตัวก็ได้ แต่มันต้องประเมินผลทุกๆระยะ สั้นระยะยาว ทีนี้พอระยะยาวปั๊บทุกอย่างมันถึงกำหนดของระยะยาวเสร็จปั๊บเนี่ยความมั่นคงของบริษัทมันก็ต้องเกิดเพราะนั้นก็จะไม่มีปัญหาอะไร
แล้วก็ ลักษณะความผิดปกติโทษนะคะ วิธีการควบคุมงานนะคะ
วิธีการควบคุมงานก็คือเราก็มันไม่มีกฎของมันอยู่แล้วในบริษัทนะ คือควบคุมงานคือหนึ่งเราก็ต้องดูว่า มันมีระบบของมันอยู่แล้วแต่บริษัทแต่ละประเทศเขาต้องวางระบบอยู่แล้วการควบคุมงานว่าหนึ่งเข้างานก็ต้องปกติอยู่แล้วคือเรา8 โมงหรือ8 โมงครึ่ง9 โมงอันนี้คือเวลาทำงานปกติ พอควบคุมงานมันก็จะเริ่มมีระบบของว่าหนึ่งเรามีหัวหน้างานหน่วยงานอะไรต่างๆแต่ละแผนกอะไรต่าง ที่จะต้องมา ดูแลความรับผิดชอบเป็นอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะมาถึงผู้บริหาร แต่ละแผนกก็จะมีทั้ง อย่างบริษัทของเราทำจิวเวลรี่เนี่ยมันก็จะมีทั้ง ตั้งแต่ดีไซน์ออกแบบแล้วก็ เรื่องของประกอบเพชรพลอย ทำเป็น ตัวเรือน และจนถึงขั้นสุดท้ายที่จะต้องมา สู่กระบวนการขาย มันจะมีแต่แผนกของมันอยู่แล้วแต่ละคนก็ต้อง มี หัวหน้างานควบคุมดูแล แต่ละแผนกอยู่มีความรับผิดชอบอยู่แต่ว่าต้องเป็นคนที่มีความสามารถ ที่จะต้องเคลียร์งานตรงนี้ได้ถ้าไม่งั้นจะควบคุมงานไม่ได้คือระบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคือเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะก็ ขอบคุณคุณอานะคะ
อ่าครับครับ
ที่ มาให้คำตอบกับพวกเราค่ะ วันนี้นะคะเราก็ มาอยู่ที่ส่วนของการผลิตของบริษัทนี้แล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของการทำงานทั้งหมด ค่ะวันนี้นะคะก็เอาไว้แค่นี้ นะคะ บ๊ายบาย